ตังค์มาใช้ไม่มีเลย
มึงไหวอยู่แล้วน้องมันมีระบบผ่อนด้วยเดี๋ยวพาไปผ่อน กูก็ผ่อนมาอยู่ตอนเนี้ย
ให้พูดดี
ใส่แล้วมันดูเท่เว้ย
เอ้ย ไอ้จุกแล้วริชาร์ดมิลที่มึงไปซื้อมาที่อารันอะเท่าไหร่วะ
ๆไม่อยู่
เนี่ยเต็มเลยข้างหน้า ไปปลดปล่อยมันดีกว่า
เดี๋ยวคุยดิ
หัวหน้าแก๊งอยู่ไหนครับ
หัวหน้าแก๊งไม่อยู่ครับ
ไปไหนครับ
น่าจะติดธุระครับ
ไป เอาหัวหน้าแก๊งไปกินเหล้า
เขาได้บอกอะไรทิ้งไว้ปะ
ไม่ได้บอกครับ
หรือพวกมึงจะเอาไอ้สัตว์ถ้าจะเอาเข้ามาไอ้เหี้ย
ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้ข่าวเลย ใช่ไหมครับ ไม่รู้ข่าวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โกหกไปแล้ว
มีคนอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นแจ็ค
ใครครับ
ขนาดเดินมาแล้วนะ
แต่ว่าให้ผู้ชายพูดแทนนะครับ บอกเพื่อนบอกผ่านเพื่อนมา
ใช่ครับเขาอยู่ครับ
รับผิดชอบคำพูดไหม
วันนั้นพี่ผมพูดไปว่าปลดปล่อยผมทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ แต่ว่าพร้อมแล้วใช่ไหมครับวันเนี้ย เราไม่เคยตีกันนะใช่ไหม
ใช่ครับไม่เคยครับ
ก็ถือว่า เก่าดีครับข้ามรุ่นเลย ถ้าเรามั่นใจในแก๊งตัวเองสูงจัด อะไรอะไรพรุ่งนี้นะครับ
พี่ผมน่าจะมาพรุ่งเนี้ยครับ
พรุ่งนี้เหรอ
นี่เขาน่า ใช่ครับ
เฮียแก๊งC8ปะเนี่ย
อยากได้ระดับไหนครับ
ระดับไหนนี้คือหมายความว่ายังไงครับ
เจ้าควรต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วม
สูงไปต่ำหรือว่าต่ำไปสูง
เยี่ยวแป๊บ
ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมครับเพราะว่าผมก็ตัดสินใจอะไรได้ไม่เยอะครับ
ถ้าเป็นพรุ่งนี้สิ่งที่ต้องตัดสินใจวันนี้เลยก็คือ ไม่มี delay คนเข้าออกแก๊ง
ก็คือเข้าออกได้ตลอดเลยถูก
ใช่ครับ
หมด limit เลยได้ปะ
ปลดเลยเล่นกับจักรพรรดิ
กล้าไหมกล้าแบบกล้าเสี่ยงไหม
ตามนั้นก็ได้ครับ
อะไรวะ
ก็อย่างนั้นสิวะ ไอ้เหี้ย
เออไหว
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
สัก6 โมงเย็นก็ได้ครับ
อันนี้พี่พูดปกตินะแจ็คพี่อยากแบบ
อะไรดี 6 โมงเลย
มี
<laughs> กูโดนนวดก่อนเลยเหรอ
เออเอาได้
อันนี้ลุงจะเอาไงอันนี้
เออ
พูดปกตินะ
เอาเลยเอาเลยแจ็ค
สะดวกเวลาไหนก็ได้ครับ
เอาเลย
พี่อยากให้มีสกอร์อะ ได้ปะ ให้มันมีจุดสิ้นสุดอะ
ไม่ต้องมีหรอก เอาเรื่อยๆเลย ถ้าเขาพูดมาแบบถ้าเขามั่นใจในแก๊งตัวเองขนาดไหนเอาเรื่อยๆไปเลยผมว่า
เขาก็หายไง มีสกอร์เนี่ยมันทำให้เขาไม่หายด้วยเว้ย
ล่าสุดเสาร์อาทิตย์โดนมาเท่าไหร่80กี่วันนะ
เอางี้ 4 วัน
เออ
ไหวไป150ไหมล่ะถ้างั้นน่ะถ้ามึงจะเอาสกอร์อะ
เออ
เอางี้ ถ้าคุณเล่นไม่หนีอ่ะ ก็ไม่นับสกอร์ เห็นไหม หนีปะคิดว่าตัวเองจะหนีปะ แก๊งมาจากเมืองร้อนมาวันนี้ใช่ป่ะลุง
ร้อนคืออะไรวะ
ไม่แน่ใจแต่ย้ายมาทั้งเซตเลยเอ้ยทั้งเซตเลย
เลซานโตสไงเลซานโตส เอาจริงป่าวะอันนี้
มันเอาเรื่องอยู่นะมั่นใจตัวเองดิกูชอบ
หนีปะผมถามแล้วคุณจะหนีปะ
ไม่บ้านเขาเป็นบ้าน tier หนึ่งอยู่แล้วมึงต่อ
ได้พูดแล้วครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินครับ
เอางี้
ตะโกนนะครับ
มึงต่อรองให้เขาก็ได้เขาอยากได้อะไรไป
เอางี้ บ้านคุณไม่มี คฤหาสน์ใช่ไหมไม่มีปั๊มน้ำมันไม่มี service ใช่ไหมไม่มีพวก
ใช่ครับ
งานผมไม่เล่นบ้าน
ก็คือ JK ไม่เล่นบ้านให้ใช่ไหมครับ
ตอนทั้งคู่ไม่เล่นบ้านเอาไหมแบบนี้โอเคปะ
ทั้งคู่เหรอครับ
ดีไหม แต่ขอแค่อย่าหนีนะ
ถ้าคำตอบนี้ผมให้พรุ่งนี้ดีกว่าครับ
หัวหน้าเอาอยู่แล้ว ไม่ได้เปรียบไม่เสียเปรียบ
รอเขา ตัดสินใจดีกว่าครับ
แล้วว่าพรุ่งนี้ต้องมาคุยใหม่
ใช่ครับผมรับเรื่องได้ไว้ได้ครับแต่ตัดสินใจได้ไม่เยอะ
ขอพรุ่งนี้ครับ
ได้ไม่มีปัญหาให้เขาก็ได้ให้เขาตั้งตัวก่อน
ได้ครับได้ได้เตรียมตัวเลยครับ กี่โมงนะ
แล้ว สะดวกตอนไหนอะครับตอน ช่วงเย็นนะครับ
ได้หมดครับเสนอมา
ประมาณทุ่มหนึ่งก็ได้ครับ
เอาค่าต่อรองดีกว่าแทงคนให้ผมคนหนึ่งเด ได้ปะ ผมอยากเล่นตอนนี้เลยก็ได้นะแต่ว่าค่าต่อรองแล้วกันค่ารอแทงคนให้ผมคนหนึ่งเดแก๊งคุณอะ
ไม่ครับผมไม่อยากทำกันเองครับ
เอาเปล่า
เอาไอ้เหี้ยอันนี้ให้ต่อรองเนี่ยนี่กูอุ้มมึงได้เลยนะเนี่ย เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไปเนี่ยอันเนี้ย รักกันจริงหรือเปล่า
ผมทำให้ไม่ได้ครับ
ใครก็ได้สักคนหนึ่งอะ
ผมทำให้ไม่ได้จริงๆครับ
คนอื่นก็ทำได้บ้าง
เป็นว่าพรุ่งนี้ดีกว่าไหมครับ
ก็เนี่ยค่าต่อรองเนี่ย
ค่าต่อรองพรุ่งนี้นี่ไง
เอาเป็นอย่างอื่นแทนไหมครับ
ไม่เอาดิไม่ต้องการอะ
งั้นพวกผมไม่ทำอะครับ
งั้นโดนตอนนี้นะ
โดนเลยนะตอนเนี้ยจะเอาไง
ยังไงพวกผมก็ไม่ตีกันเองอะครับ
โอเค
เฮ้ยไม่เรียกว่าตีกันเองหรอกอันเนี้ยเรียกว่ารับข้อต่อรองไงรับข้อเสนอไง
พวกผมแทงกันไม่ได้ครับ
ทำไมอะ
อยู่ด้วยกันมานานนะครับ มันทำกันไม่ลงแล้วครับ
จะได้ผมแทงให้ไหม
งั้นแทงผมก็ได้ครับถ้าแทง
ไม่ถ้าพี่ให้เขามาแทงก็เหมือนเล่นเลยหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แก๊งไม่รักกันเลยเหรอ ปล่อยให้แทงง่ายจัง
ไอ้ยคุณไม่พร้อมนะมีแต่เสียก็เสียนะครับตอนเนี้ย
ติ๊กตักติ๊กตัก
เอ้ยไอติมึงเรียกคนในแก๊งเรามาให้หน่อยเดตอนเนี้ยเขาอาจจะไม่กลัวก็ได้นะ เรียกมาตรงนี้ให้หน่อยเด
เออมันจะอาจจะยังแบบไม่กลัวนะ
เรียกมาให้หน่อยเด รอก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมเรียกคนในแก๊งผมมาก่อน
ดักแชท JKFC ใช่ปะ
ไม่รู้
ถ้ามึงตะโกนมาแหละพูดไปเขาได้ยินมาละ ไอ้เหี้ยนี่
ฟ้าฟ้าไม่ได้ตะโกนไม่ตะโกนอะไรรู้อยู
ไม่ใช่ดักแค่ทไอ้นี่
ไม่วงปกติมันได้ยินนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
อยู่ตรงเสาเนี่ยมันได้ยิน
เขียนว่าอะไรเขียนอะไร แกเขียนว่าอะไรอะ
JAKA
ไม่มีใครแทงใครครับทั้งนั้นเลย
อุ้ย
เดี๋ยวผมขอปรึกษาแก๊งผมก็ได้ครับแป๊บหนึ่ง
เออดีครับดีอยู่อันนี้ผมว่าน่า เข้าท่าอยู่
แต่คุณสามารถแทงกันเองก็ได้นะเนี่ยมันจะได้แบบ
ถ้าแก๊งผมมาครบมันจะเป็นอีกช้อยหนึ่งอะดิ
วันเดียว เนี่ยคุณเสียสละก็ได้เนี่ยลองแทงสักคนหนึ่งก็ได้แต่ไอ หัวฟ้าๆใส่เกราะอยู่อะ
ไอคนพูดอะไอคนเจรจาคนเจรจา
ยังยืนยันคำเดิมครับว่าไม่แทงกันเองอะครับ
เฮ้ยถ้ามึงแทงปุ๊บมึงหล่อเลยนะเว้ยแบบไอ้เหี้ยกูปกป้องอะรอวันพรุ่งนี้ซ้อมดีกว่าเนี่ยลองฝืนคำสั่งสักครั้งสองครั้งจะเป็นไรไป
เย้เสียงเต็มเลยว่ะ
ไม่เอาดีกว่าครับ
เสียงสู้ด้วยโอ้ไวด้วย
อาจจะมีคนสักคนคิดแบบกูก็ได้นะใช่ป่ะ
ใช่ครับ เฮ้ยมันมาแล้วนะ ได้กลิ่นความหิวโหยปะได้กลิ่นมาเนี่ยมาเรื่อยๆแล้วดูดิ
เหี้ยไข่ว่าใส่เกาะรอเลยไอ้สัส
เอายังไงครับ ถ้าคุณแทงอ่ะถือว่าผมก็รับคำขอของคุณไงว่าพรุ่งนี้ ช่วยไม่ได้บอสคุณไม่อยู่เองเนี่ยวันเนี้ยใช่ไหม
ไม่แทงครับ
อุ้ย ไม่ใจแข็งจัง
เพราะผมก็ตัดสินใจอะไรได้ไม่เยอะครับ ก็รอต้องรอเขาอะครับ
ก็นี่ไงก็บอกอยู่นี่ไงว่าเนี่ยแทงกันไปเลย รับข้อเสนอนี้ไว้
ให้แทง ถ้าแทงกันเองก็คงไม่แทงครับ
เสียน้อยเสียยากล่ะ ต้องเสียมาก
แจ็คนี่หลานลุงจริงๆ 55 เร้าจัด
ไม่แทงครับ
นิดนึงนะ
ไม่แทงครับ
ไอเสียตรงนี้เสียเยอะนะเว้ยเอาดี
ไม่แทงครับ
ๆ save ดีกว่าไหม
อ๋อเห็นเปลี่ยนชุดกันแล้วนี่ ตอนแรกอะ
ไม่เห็นมีแล้วน่ากลัวเลยแค่แทงเพื่อนเอง กลับไปเย็บแผลให้เขาก็ได้
ให้แจ็คแทงให้ก็ได้คนหนึ่งมั้ง งั้นให้คนในแก๊งผมแทงให้ไหมล่ะครับคนหนึ่ง ค่าต่อเวลา ทำไมแก๊งเราน้อยจังวะ ให้คนเรามีแค่นี้เองเหรอ
สวัสดีครับลุง
เมื่อกี้ไปอะดอกก็ประมาณนี้แหละ
เหรอ
เห็นจำนวนคนแล้วเขาน่าจะสู้ได้มั้งเขาเลยแบบไม่เอาดีกว่า
ยาวอ่ะ ไร้สาระชิบหายเหี้ย
สั่งสอนสักดอกไหมแจ็ค
ถ้าเป็นพรุ่งนี้พร้อมกันมาคุยกันพร้อมๆกันไม่ดีกว่าเหรอ
ก็เนี่ยก็บอกให้แทงเนี่ยเดี๋ยวรับข้อแบบข้อคำร้องขอเนี่ยรับไว้เลย เดี๋ยวจัดการให้วันพรุ่งนี้เลย
เอาละเอาละ คุยใหม่ละ เชี่ยเข้ามาเยอะว่ะ กี้เขามีสี่เราก็ไหวอยู่นะ นี่เขามา20 กว่าแล้วเยอะกว่าเราแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
แต่ว่าแทงดูก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไปเพื่อนเปิดแล้วรออะไรกันนะ เหมือนเดิม
อย่าถึงมือพี่กับลุง
ตายเด้งตายเด้งฉะนั้น
เยอะนะ
ชูไปโชคครบ โอเค
สวยพี่จิโร่
ซ้ายซ้ายซ้ายช่วยเพื่อนหน่อย
โชคตื่น
เดี๋ยวกูตายเด้อ
โชคชูพี่โชคไทยชูพี่โชคแล้วนะชูพี่โชคแล้วนะชูพี่โชคแล้วนะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะครับ
หมดแล้ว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 
ไอ้ไปจุดไปเด้อไปจุดไปเด้อไปจุดไปเด้อ
ซ้ายหลังซ้ายหลัง
ไม่ใช่กูพลิกหน่อยเหรอ
ตาเด้งพี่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 
เฮ้ยไม่ต้องถึงมือว่ะ ภูมิใจตัวพวกมึงดีว่ะ
กูไม่ช่วยไม่ได้มันจะตาย ช่วยเพื่อนอยู่ ช่วยพี่ก่อน
เฮ้ยมึงปล้นด้วยปล้นไป
อะไรเหี้ยกระจอก
ปล้นไปปล้นไปปล้นไป
กระจอกอะไรเหี้ย
ไม่ต้องชุบแล้วจะได้ดูว่าเรา
เอาเงิน
อะไรไหมครับพี่
เอาเงินมาอย่างเดียวปล้นเอาเงินมา
ปล้นแล้วเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะครับ
นี่ครับลุงบอกให้ปล้นอย่างเดียวครับ
ปล้นเอาเงินอย่างเดียวเงินอย่างเดียวพอ
เด้งเด้งหน่อยเด้งหน่อยซาเวตตรงเนี้ย
คนเด้งหน่อยนะคะ
พอแล้ววะว่าไง จะเมื่อกี้มันใครฆ่าวะเมื่อกี้ที่ใครที่ชุบตรงเนี้ยสองคนตรงเนี้ยให้ใครฆ่ามาปล้นดิ
ปล่อยไม่ต้องแทงเขาปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
ได้
ไม่ต้องแทงปล่อยไปคนนึงอ่ะ
คนที่เพิ่งเข้ามาไม่ต้องแทงนะครับ
เออปล่อยไป
อีกหน่อยไม่ต้องมีเราก็ได้น้องลุง
11 บาทกูว่าเอา11 บาท
อยู่บ้านอย่างเดียวพอ
11 บาท
ไม่ต้องแทงนะครับพี่
เอาหมดพี่เอาหมด
ช่วงนี้เราไม่มีนะเราต้องเอาหมด
เฮ้ยนี่เป็นใครตื่นได้ไง
พี่เจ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 ลุงบอกไม่ต้องแทงพี่พี่เจ
ไอ้ของมันเยอะจริงว่ะแก๊งเนี้ยมีอาวุธมีปืนมีมีดแบบต่อหนึ่งคนเลยอะ
มีบวก8ด้วยนะ
ใช่เหรอ
ปืนบวก8ด้วยเหรอ
เป็นตูดด้วยเหี้ยผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้
คุยบวก8เหรอไอ้ชิตียากจัดนะไอ้สัตว์
8บวก8ลุง
แก๊งนี้ของเยอะจริงแก๊งเนี้ย
งั้นบวก8จะต้องเหลือบวก0เนี่ยทั้งนั้นอะ
สภาพยังไม่มีอะไรเลย
เย่
เขาจะได้มีเป้าหมายใหม่ในชีวิต
เอ้ยใครสายฟาร์มมาเอากุ้งดิ
ผมพี่โอ้ยของชอบพี่กุ้งพี่เบิร์ดอยู่ไหนครับ
เอาแต่เงินเดียวแต่เงินพอ
เอาแต่เงินมึงเอาแต่เงินเบิร์ด
นะไม่ต้อง
หนาเอาหมดหนาเอาหมด
มัน11 บาทอะดิไอ้เหี้ยไม่คุ้มค่ามีดเลยเมื่อกี้ลงมาแทง
กุ้งตกนานนะครับ30 วิในตัวหนึ่งครับ
โอเคโอเค
ครับผมเข้าทีการไม่ทันครับ
ถ้าคนเดียวไม่ได้ก็เอาทั้งหมดนี่แหละก็ตามนี้แล้วกัน
ไปดีกว่าไป
ไป
ลุงนอนไปเลยครับลุงนอน
ย้ายน้อง
โอเคทำงานต่อเดมอนทำงาน